The Voice 2024 Presented by Toyota.
พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวยจะแบ่งเงินละที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวยอากราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย หากเมื่อไรไปดู นะพ่อชอบตรูให้หนูไปด้วยพี่อย่าลืมชวนหนูนะถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสุ่มเดินแถวแถวสลุมและให้ไอ้หนุ่มงมงวย พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เล่เกินไปพี่คงถูกหวยไออยากเห็นบ้านเมืองเรืองอลานคงจะเทียมวิมานเพราะทุกยานคนรวย หากเมื่อไรไปดู น้ำพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้าและไปซื้อคนตาเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย หากเมื่อไรไปดู นะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วโกกอันละไปซื้อยกทรงและเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรมาจากที่ไหนครับ
กราบสวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านหนูชื่อบีทีใบเตยค่ะสิริลักษณ์สมบัฒนกุลค่ะ
อ๋อ
บีทีใบเตย
ทำไมมีบีที
เพราะว่าคนชื่อใบเตยมีเยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตั้งชื่อแบบฝรั่งมา <laughs> ให้แบบเพื่อนๆได้เรียกกันเป็นบีทีใบเตยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือน
ใช่
AKA ไงแม่ แบบฮิปฮอป
AKA
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วลูก
AKA เติมเข้าไปหน่อย
อ่าให้ไทย
68ครับ
กลับเลยกลับเลย
อ่ะก็เวลามีคนให้ผมทายผมทายเยอะไว้ก่อนตลกดี เพราะว่าเราไม่รู้หรอก
ก็อายุก็24ค่ะใกล้เคียงพี่คิมเล ย
อ่า
ใกล้เคียงเวลาที่เหลือของแม่เหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
ทำงานที่ไหนอะไรนะครับตอนนี้
โอ้น่ารักสดใสมาก
อะไรนะคะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้หนูก็ทำหลายอย่างค่ะ เป็นฟรีแลนซ์เป็นครูสอนร้องเพลง เป็นนักแสดงละครคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้ว
ใช่
เจ๋งมาก
ปกติชอบร้องแนวลูกทุ่งอย่างนี้แหละครับ
ก็ลูกทุ่งอะค่ะ แล้วก็ทั่วไปค่ะ แล้วแต่เขาจะขออะค่ะ
เรียกว่าได้หมด
ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ ใช่
นี่แต่เมื่อกี้ร้องลูกทุ่งได้แจ่มมากเลยเนอะ
ใช่ใช่
แบบโอ้โหฉะฉานมากอ่ะ
ไม่จำหรอกไม่หัน ไม่ถึงไม่หันละ
ที่เต็มไปหมดแล้ว
โอ้ย
แล้วอยากรู้ว่าร้องเพลงอื่นเพลงป๊อปอย่างเงี้ยเราติดสำเนียงลูกทุ่งแบบนี้ไหมฮะ
ก็ต้องลองฟังดูอะค่ะ
ลองได้ไหม
ได้เลยครับ
เอาเพลงอะไรดี
เพลงอะไรที่ถนัดได้เลยครับ
ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่คอยมาเจอ เดี๋ยวจะเพลอ เกิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนี้พระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว ไม่มีทางหนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่แค่นั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูด ความจริง
ว้าว
โอ้
ว้าว
สวยงามสวยงาม
ได้หลากหลายมากนะฮะ
สวยงาม
โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมครับผม
ขอบคุณค่ะ
โค้ชจ๋ายได้คุณบีทีใบเตยเข้าไปอยู่ในทีมทำให้ตอนนี้ทีมโค้ชจ๋ายเหลือพื้นที่ในทีมอีกเพียง2 คน